สวัสดีครับพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ วันนี้ก็จะมาขอนะครับแก้ข่าวนะครับก็คือ เซ็นเซอร์ เซ็นเซอร์หน้าเครื่องนะครับสวิตช์เซ็นเซอร์ตรงนี้นะครับก็คือ เซ็นเซอร์เพลาราวลิ้นนะครับ อ่าไม่ใช่ ข้อเหวี่ยงนะครับตรงนี้นะครับ อ่าซึ่งนะครับคลิปไหนนะครับที่ ผมได้ พูดนะครับผสมนะครับ หรือว่าพูดผิดพลาดนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับอันนี้ก็มาขอแก้ข่าวนะครับก็คือนะครับ เซ็นเซอร์หน้าเครื่องนะครับตัวนี้ก็คือเซ็นเซอร์เพลาลูกเบี้ยวนะครับย้ำนะครับว่าเพลาลูกเบี้ยวนะครับก็คือนะครับอ่ามาดูนะครับสังเกตยังไงนะครับก็คือ อ่าเสื้อสูบนะครับเห็นไหมครับเนี่ยเสื้อสูบ อ่าเสื้อสูบเห็นไหมครับตรงนี้ ให้สังเกตเสื้อสูบนะครับไอฝาสูบนะครับอ่า เนื่องจากว่าเซน เซ็นเซอร์เพลาลูกเบี้ยวนะครับมันอยู่บนฝาสูบนะครับ จากฝาสูบลงไปนะครับก็จะเป็นลูกสูบนะครับจะมีลูกสูบนะครับแต่อันนี้มันจะอยู่บนฝาสูบนะครับดังนั้นไม่ใช่เพลาข้อเหวี่ยงนะครับจะเป็นเพลาลูกเบี้ยวนะครับ ย้ำนะครับว่าเซ็นเซอร์หน้าเครื่องตัวนี้นะครับเป็นเพลาลูกเบี้ยวนะครับเป็นเซ็นเซอร์เพลาลูกเบี้ยวนะครับ ไอคลิปไหนนะครับที่ผมได้ทำการพูดผสมนะครับหรือว่าพูด ผิดพลาดไปผิดพลาดไปนะครับผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม อ่า อันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ต้องขอโทษอย่างแรงนะครับขอโทษอย่างแรงนะครับที่ทำให้ มีการเข้าใจผิดนะครับผมแต่ก็ต้อง อดูนะครับว่า ให้ดูการทำนะครับ บางครั้งผมอาจจะมีการพูดผิดพลาดนะครับให้ดูการทำเอานะครับให้ดูการทำนะครับ ส่วน เซนเซอร์นะครับ ในส่วนของเพลาลูกเพลา เพลาข้อเหวี่ยงนะครับ <laughs> มันชอบพูดติดนะครับ ข้อเหวี่ยงเซนเซอร์เพลาข้อเหวี่ยงนะครับมันจะอยู่ ด้านในนะครับไดสตาร์ทนะครับต้องถอดไดสตาร์ทออกมาดูนะครับมันจะเห็นนะครับ อ่ามันจะมีเซ็นเซอร์อยู่หนึ่งตัวนะครับที่อยู่ ข้างในไดสตาร์ทนะครับต้องถอดไดสตาร์ทมานะครับมันก็จะอยู่ในเครื่องนะครับ อันนั้นก็คือเซ็นเซอร์ เพลาเพลาข้อเหวี่ยงนะครับ ขนาดพูดยังพูดติดติดขัดขัดนะครับ มันก็เลยผสมกันนะครับอ่าอย่าลืมนะครับว่า เซ็นเซอร์นะครับ อ่าที่นิ้วผมชี้นะครับ ที่อยู่ใน เอติดกับไดสตาร์ทนะครับจะเป็นเซ็นเซอร์ เพลาข้อเหวี่ยงนะครับเพลาข้อเหวี่ยงนะครับอ่า เซ็นเซอร์เพลาข้อเหวี่ยง ส่วนส่วนตัวนี้นะครับก็จะเป็นนะครับเซ็นเซอร์ เพลาลูกเบี้ยวนะครับอ่าตัวนี้เซ็นเซอร์เพลาลูกเบี้ยวนะครับ ย้ำนะครับว่าตัวนี้เป็นเซ็นเซอร์ เพลาลูกเบี้ยวนะครับ ก็ หลายหลายคลิปที่ผ่านมานะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ อ่าต้องขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับที่รับชมรับฟังนะครับ ขอบคุณครับผม